อุ๊ย ข้างนี้ยังไม่ได้ทำ สวัสดีค่ะ อยู่กับ vr vree วันนี้ค่ะทุกคน Sis V จะมาลองกำจัดขนรักแร้นะคะ ด้วยครีม คือจริงๆแล้วอ่ะ Sis V ไม่เคยกำจัดขนแบบใช้ครีมแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ตอนนี้เขามี1แถม1ด้วยแหละทุกคนก็เลยลองดูนี่เลยค่ะ Koco Plus Armpit Hair Removing Cream นะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะคะที่ 7-Eleven 2 ซอง 49 บาทนะคะทุกคน ปริมาณซองหนึ่งอยู่ที่ 35 กรัมเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว Sis V ไม่เคยใช้แบบครีมแบบนี้เลยนะคะ ปกติก็จะใช้แบบถอน แต่ก่อนก็จะใช้แบบใช้แหนบถอนใช่ปะคะ พอแหนบถอนแล้วมันปวดคอปวดตา ก็เลยไปซื้อแบบเครื่องถอนขนมา เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่าเนาะ คือแพ็กเกจเขาสีสันก็น่าใช้มากเลยนะคะ ทุกคนสีสวยมาก คือเขาบอกว่าเป็นสารสกัดจากพืชธรรมชาติถึง 18 ชนิด และตัวเด่นๆของเขาเลยก็จะมีสารสกัดจากใบบัวบกแล้วก็ชาเขียวนั่นเองนะคะ เขาจะช่วยปลอบประโลมผิวไม่ให้ผิวเราระคายเคือง อ่านดูแล้วก็ เห็นว่าน่าจะโอเค เพราะว่า Sis V เป็นคนแพ้ง่ายเหมือนกันนะคะทุกคน เนื้อขาวๆขุ่นๆแบบนี้เลยนะคะ กลิ่นนะทุกคน กลิ่นเหมือนน้ำยาดัดผมเลย ก็เดี๋ยวมาลองกันเลยนะคะ ให้ดูก่อน อันนี้ไม่ได้กำจัดขนมาประมาณ 2 เดือนนะคะทุกคน อันนี้ก่อนใช้ครีมนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใช้ครีมกันดูนะ เราทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อาบน้ำมาแล้ว แล้วก็ไม่ได้ทาโรลออน ไม่ได้ทาเซรั่มใดๆ ทาให้ทั่วนะคะ กลิ่นเหมือนน้ำยาดัดผมจริงนะคะทุกคน อันนี้เป็น Made in เกาหลีนะคะ Made in Korea ต้องยกแขนไว้แบบนี้ เดี๋ยวไปนอนรอสัก 10 นาทีนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็มาเช็คกันวิธีเช็คก็ใช้มือถูๆๆดูนะคะว่า 10 นาทีผ่านไปถ้าถูๆแล้วเขาหลุดก็เช็ดออกได้เลย แต่ถ้ายังไม่หลุดก็มาร์กไว้ต่อประมาณ 10 นาทีบวกๆนะคะ เดี๋ยวก็มาดูกันว่าขน Sis V จะใช้เวลากี่นาทีนะคะ แต่เขาเคลมมาว่ามีสารสกัดจากใบบัวบกแล้วก็ชาเขียวช่วยปลอบประโลมผิว ไม่ทำให้ผิวระคายเคืองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรู้กันว่าเราจะระคายเคืองไหม แต่ณตอนนี้ก็คือยังไม่มีอาการใดๆนะคะ ผ่านไป 10 นาทีแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเช็คกัน แต่อยากจะบอกว่า Sis V มีความ ยุบยุบยุบยิบหน่อยๆนะคะ ทุกคนเห็นไหมก็จะมี ความแดงขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วอ่ะ นี่หลุดออกมาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ทิชชู่เปียกนะคะในการเช็ด นี่ให้ดู นะคะเขาหลุดออกมาแบบนี้เลย แผ่นที่สองเวลาเช็ดเขาบอกว่าให้เช็ดย้อน สอน ย้อนแนวรูขุมขนใช่ไหมคะ Sis V แนะนำให้ทำก่อนจะอาบน้ำนะคะทุกคนพอเราทำเสร็จเราก็จะได้ไปอาบน้ำต่อได้เลยนะคะ เนี่ยทุกคนหลังใช้เห็นไหม รักแร้ Sis V มีความแดงขึ้นมานิดนึงนะคะแล้วก็จะมีความยุบยิบหน่อยๆนะคะทุกคนแต่ถามว่าเขาหลุดออกไหมของ Sis V คือหลุดออกเกลี้ยงเลยนะคะ อันนี้ด้วยความที่เขาเป็นกำจัดขนเฉพาะผิวด้านบนนะคะคือเขาไม่ได้กำจัดถึงรากใช่ไหมคะรากเขาไม่หลุดข้อเสียเขาคือขนเขาจะขึ้นเร็วนั่นเองนะคะก็มาลองให้ทุกคนดูนะคะเผื่อเป็นทางเลือกเนาะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กด subscribe ซีรีด้วยนะคะไว้เจอกันกับวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ อุ๊ยข้างนี้ยังไม่ได้ทำ